เป็นการเปิดใจครั้งแรกเจ้าหญิงลูกทุ่งฝนธนสุนทร หลังจากถูกปลดฟ้าผ่าไม่ได้ไปต่อกับคณะหมอลำเสียงอีสาน ก็เกิดกระแสวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนักในโลกออนไลน์และก็โลกโซเชียล โดยเฉพาะวงการหมอลำก็เป็นประเด็นช็อกนะคะหลายอย่างซึ่งช็อกแรกเลยนะคะ คุณฝนธนสุนทรเนี่ยเป็นศิลปินลูกทุ่ง แต่กลับมาร่วมงานกับทางด้านหมอลำเนี่ยจะเป็นไปได้ไหม เพราะอะไรนะคะ ส่วนช็อกที่สองนะคะ คุณฝนธนสุนทรเพิ่งเริ่มงานกับทางด้านคณะหมอลำเสียงอีสานได้เพียงไม่กี่เดือนแต่กลับถูกปลดฟ้าผ่าแบบนี้ก็นะคะเกิดการตั้งคำถาม เพราะอะไรทำไมคุณฝนธนสุนทรนะคะ ถึงถูกปลดฟ้าผ่าจากคณะเสียงอีสาน ก็เกิดการตั้งคำถามไปต่างๆ นานาบ้างก็บอกว่าคุณฝนธนสุนทรเนี่ยมีปัญหากับทางด้านผู้บริหาร บ้างก็บอกว่านะคะค่าตัวของคุณฝนธนสุนทรเนี่ยแพงเกินไปผู้บริหารก็เลยนะคะต้องปลดคนที่